เจ๊ทำผมทรงนี้แล้วหน้าดูลึก หน้าลึก โอ้ลึก ลึกอะไร ลึกลับเหรอ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ก็เอาพระอาทิตย์มาส่องแล้วนะเนี่ย ลึกลับจริงเหรอ <laughs> ทำไมมันถึงลึกอะ เฮ้ย ใครเข้ามาหนึ่งคน คุณพี่หนึ่งคนนั้นคือใคร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อันยอง อันยองอาเซโย น้ำหนึ่งอิมนิดา ตอนนี้คือมาไลฟ์ตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ นั่งชมพระอาทิตย์ตกอยู่ แสงสวย แต่แสบตา
ตาจะบอดไหมเนี่ยแสบตา
แต่ว่าแบบแสงในกล้องคือมันดีนะ มันแบบรู้สึกแบบมีความฮิปสเตอร์
Okay.
<laughs> หรือคิดไปเอง แต่แสบตา หลบร่มก่อน เข้าร่มก่อน วันนี้ทีมที่จะมาไลฟ์ตู้ปลาเป็นทีมอะไรคะ เป็นทีมอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มีทีมเราก็แหกธีม <laughs> แหกธีมทุกครั้ง <laughs> แต่ว่าจะทำอะไรกันนะก็ไม่รู้ เพราะว่าก็จำไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นจำได้ เจ๊จำได้ แต่ว่าให้ไปรอลุ้นกันไงว่าแบบในไลฟ์เราจะทำอะไรกัน ว่าแบบจะคุยเรื่องอะไร จะมี topic อะไรมาคุยกัน ไม่ใช่ที่ไม่บอกตอนนี้ไม่ใช่เพราะว่าจำไม่ได้นี่ใครจำไม่ได้บอบอห้องดำ
Nope.
ห้องดำคืออะไรคะ มีห้องดำคืออะไร ไม่มีห้องดำ
Nope.
พวกเราขาวสะอาด สว่างไสว
Wow.
สายตาสั้นเท่าไหร่คะ น่าต้องไปวัดใหม่แล้วค่ะ เพราะวันนี้ไปตรวจ วันนี้น้ำหนึ่งไปตรวจสุขภาพร่างกายมาใช่ไหม แบบไปตรวจสุขภาพประจำปีมา เพราะว่ามันเลย จริงๆมันต้องไปตรวจตั้งแต่เมื่อปลายปีหรือเมื่อต้นปีแล้วแหละ แต่มันก็เลยมาหลายเดือนเลย วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะ ได้ไปตรวจสุขภาพร่างกายมา ก็ทุกอย่างก็ปกติดี มีอย่างเดียวที่ไม่ปกติคือ ไม่สมองก็ปกติดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องอะไรล่ะ การเจ็บป่วยที่เป็นอยู่เป็นประจำทุกเดือนอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ปกติ รวมถึงแบบจำไม่ได้อะ ไม่สมองก็ปกติดีค่ะ แต่พี่น้ำหนึ่งทรงผมพี่เปลี่ยนปะ หมายถึงตอนนี้เหรอคะ เปลี่ยนค่ะ ตอนนี้เป็นทรง skinhead ค่ะตอนนี้ เจ๊ทำไมไม่นั่ง นั่งอยู่ เจ๊ไม่ยืนหรอคะ ไม่ขยันขนาดนั้นนะคะ <laughs> มากี่นาที เหลือตอนนี้เหลืออีก3นาทีแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เหลืออีก3นาทีจะต้องไปแล้ว 6:24 แล้วนะคะทุกคน อีก1นาทีสุดท้าย bye bye ทุกคนเจอกันตอนทุ่มหนึ่งมาดูกันด้วยนะ โอเค bye bye ใครเพิ่งเข้ามาก็โชคดีนะคะ
Okay.
อยู่ในนี้ก่อนก็ได้ ใครเพิ่งเข้ามาอยู่ในนี้ก่อน แต่เจจะไปแล้ว <laughs> bye bye ขอบคุณที่เข้ามา ใครที่เข้ามาทันก็สาธุบุญนะจ๊ะแอปไม่แกง เจอกันจากตอน1ทุ่ม ผมเจดูหนาขึ้นนะคะ โอ้ยใครชมอีกแล้วเนี่ย คุณหัวใจหมีหัวใจคุกกี้หัวใจ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> บ๊ายบายเดย์ <laughs>